สวัสดีครับพ่อแม่น้องนะผมวันนี้นะครับกสิพาพี่น้องมาเบิงควายงามๆราคาดีๆเช่นเคยนะผม วันนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของพ่อไสวนะครับบ้านวังเมินอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผมวันนี้พ่อเพิ่นมีควายงามมาฝากนะครับส่งท้ายปีให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปพัฒนาต่อนะครับผมอยู่สามตัวนะครับเพราะว่าจะเป็นคนแม่ลูกที่ว่าซื้อสองได้สามแล้วก็แม่สาวสวยๆเลยนะครับที่ว่าพ่อมาสมแล้วนะครับเดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามข้อมูลกับพ่อเพิ่นว่าสิเปิดราคาไหนเนี่ยนะครับผม สวัสดีครับพ่อครับ
ครับ สวัสดีครับผม
นะครับผมวันนี้มีของงามส่งท้ายปีนะพ่อเนาะ
แมน
นะครับผมมีอยู่สามตัว
ครับ เป็นแม่สาวแม่นึงแล้วก็มีโคมแม่ลูกอีก
เอาแม่สาวก่อนเลยนะครับผม
ครับแม่สาวก่อน
นะครับเพิ่นได้ตั้งซื้อบ่เนี่ยพ่อ
บริตั้งซื้อแม่นี่
บ่ได้ตั้งเนาะ
ตั้งเอาเองเลย
นะครับผมเพิ่นพร้อมผสมไปนี่
ครับพร้อมผสมได้แล้ว
เราก่อเพิ่นบ้างไหนพ่อ
เราก่อของลูกเก้าเจริญครับมีใบมีหลอดครบเบิดครับ
อืม มี มีใบมีหลอดเนาะ
ครับ มีหลักฐานเลยตัวนี้
เอกสารครบเป็นลูกสาวก็เจริญ
ครับ แมน
นะครับสูงหลายในพ่อ
สูงร้อยสามสิบหก
ร้อยสามสิบหกนะครับผมเอามาเบิ่งความงามของเพิ่น
ครับ
นะครับ
ความงามมันต้องนั่นเลย
อัตลักษณ์ชัดเจนเนาะ
ครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำ
เบิ้งเบิ้งเนื้อหนังแล้วก็ตาแต้มแจ่มจ้ำอ่องข้อสัตว์ดี
บ่มีตำหนิหยัง
ครับวิตานี้เราช่วงล่างช่วงล่าง
พื้นดี
พื้นดีครับขาวดี
โอบกเผาไงถุงเท้าขาว
ครับ ครับ
นะครับผมขาดกำไรมีนะครับผมลำตัวยาวเนาะ
ครับ
มีความหนาชัดเจน นะครับแข้งขาใหญ่เลย กกหางพุ่มหางเป็นพัวยาวพี่น้องครับนี่
ครับ
จนหอดคอขาเลย นมสีเต่าเนาะ
หางเงาครับ แมน
นมสีเต่าเป็นควายสองจิ้มพร้อม นะครับผม
ครับ
เป็นสีออกเล่าๆบ่ฮะ
ตัว เออเป็นสีดอกแล้วเราเป็นตัวลำตัวหนาดีครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งแผ่นหลัง
อืมหนังหนาเนาะ
ครับเบิ้งแผ่นหลังเบิ้ง
เบิ่งแผ่นหลังเพิ่นก่อนแผ่นหลังกว้าง
เบิ้งครับเบิ้งแผ่นหลังเบิ้งเบิ้งเบิ้งกว้างแล้วก็เนื้อหนังเบิ้ง เป็นตัวหนังหนาดีครับ
เราไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกได้เลย
ครับแล้วก็ข้อ
คอหนา
ครับข้อหนา
เพิ่นก็สีใหญ่ขึ้นไปอีก
ครับใหญ่ครับแล้วก็นาโนก
นาโนขวัญสองทางมีเนาะเพาะขวัญคู่หนาสองทาง
ครับ เออแมน แล้วก็คิ้วเป็นคิ้วหนาดีครับเป็นกล้วยครับ
เป็นเขาเอิ้นตาปูปู
เออกล้วยตาโปนี่แหละกล้วยตาโปตาครับ
<laughs> นะครับ สวยๆเลยเล็บดี
ครับเล็บสวยดี
เล็บดีเล็บน้อยกอดเขาใน
ครับ แมน
เนื้อหนังสีชมพูเนาะ
ครับ ครับตัวนี้ต้องเอาให้ท่านเพราะว่าช่วงปีใหม่ตัวนี้มีตัวเดียวครับงามที่สุดเลย
อืม
ครับแม่สาวแม่นี่นะ
นะครับผม ขวนก็ดี
ครับขวัญดีครับ
นะครับขวนเกี่ยวขืนทึง
ครับหางยาวบันท้ายก็สวยมากเลย
เหมาะสำหรับที่จะเอาไปพัฒนาสายพันธุ์กัน
ครับ แมน
นะครับตัวแรกนะครับแม่สาวนะครับพร้อมผสมแล้ว
ครับความผสมได้แล้ว
นะครับผมสูงที่ร้อยสามสิบหก
ครับ
นะครับพ่อสิเปิดราคาได้พอ
เปิดไว้สองแสนสามหมื่นบาทครับ
สองแสนสามหมื่น
ครับ
ตอนนี้เรา
ครับตอนที่เก่าขึ้นสุดก่อนนี่สุดนั่น เพิ่นมาได้ก็นำต้องมาหลายตัวแล้วครับเพราะว่า
อืม
เพิ่นซุ่มเอ็ดฟีว่าว่าบ่ท่านจักเทื่อสั่น <laughs> แมน
บ่ทัน กี่ปีแล้วขายจองจับจองแล้วเนาะ เหลือแต่จีหลังปีใหม่ไปส่งกัน
แมน
นะครับผมพี่น้องก็จับจองกันแล้ว
ครับ
มื่อนี้ก็มี สาวพ่อสมสวยสาวสวยตัวนี้
ครับ
นะครับผมลูกสาวก็เจริญ
ครับแมน
นะครับผมสองแสนสามหมื่น
ครับ
ตอนในที่เก่าผู้ใดสนใจก็
ต่อได้ครับต่อคือเก่า
ผู้ใดสนใจโทรมาเบอร์ศูนย์
ครับ พอไว้เป็นคนบอกง่ายๆว่าได้ซีเรียสกับว่านั่น
ครับผมผู้ใดสนใจโทรมาเบอร์ศูนย์หกหนึ่งนะครับศูนย์แปดศูนย์ห้าสี่สี่สาม นะครับของพ่อไสวบ้านวังเมิน เปิดแม่สาวตัวแรกไว้พร้อมผสมแล้วสองแสนสามหมื่นเนาะ
ครับ
ต่อรองราคากันได้ นะครับผมเดี๋ยวเข้าไปเบิ้งโคมแม่ลูกกันต่อนะครับผม เอาครับผมมาเบิ้งโคมแม่ลูกกันต่อนะครับผมเป็นลูกสาวเหรอ
แม่นลูกสาวครับ
อืมลูกสาวของใครพอเนี่ย
ลูกสาวของเก้าเจริญครับ
บอมีใบเนาะ
ครับบ่มีใบมีแต่ใบ
ที่ผสมเนาะ
ท้องครับมีแต่ใบผสมติดมานี่
คือติดเรานี่
ครับ
ไอ้ซื้อสองได้สามเนาะคมนี่เนาะ
แม่นซื้อสองในสามเลย
แม่พันธุ์นี่เพิ่นเป็นสายเลยพอ
เสื้อสายของเพชรอุดรครับแม่นี่
สายเพชรอุดรความสูงของเพิ่น
ครับ ความสูงก็ร้อยสามสิบแปดครับ
ร้อยสามสิบแปด
ครับ
นะครับผมอ่าท่องที่ใดพ่อที่ว่าประกันไว้เนี่ย
ทองที่สามครับ
ท่องที่สามนี่ขอเบิ้งใบก่อน
แมน ครับ
นะครับของช้างอุดรเนาะ
สร้างอุดรครับ
นะครับผมช้างอุดรเป็น ท่องที่สามที่ว่าประกันไว้
แมน
นะครับตั้งแต่สามสิบเดือนห้าก็เขาเจ็ดเดือนพอดี
แมน
ลูกลูกสาว จักเดือนแล้วพ่อ
ลูกสาวก็ได้ปีแล้วครับ
กว่าปีพอดีเนาะ
แมนขวบปีได้ขวบพอดี
อืมไม่ไงเลยลูกสาวเพิ่น
ครับลูกสาวหนุ่มโอ้ยบ่ต้องพูดถึงเลยงาม
สูงร้อยสามสิบแปดแต่ว่าใจลูกมาดีมากๆครับแม่นี่
ครับไม่ให้ลูกดีกล้วยแม่นี่ครับแล้วก็ตัวตัวแม่กับเนื้อหนังดีขึ้นกันครับ
อืมนะครับ เอามาเบิ่งแม่นก่อนนะพอเนาะ
ครับมึงแม่ก่อน
เบื้องหน้าเขาหน้าเขา
ครับแล้วก็ หูดีครับเออ
เชื่อง
ครับเสียงดีครับตัวนี้
อัตลักษณ์มีเห็น
ครับผู้ใดเอาไปเลี้ยงก็ได้สบายหูดีไปยัง
โอกเผาเนี่ยใหญ่ร่วงพึ่งเลย
แมน
นะครับเบิ้งโอกเผาเพิ่น
ว่านะ
ใหญ่ นะครับตีนใหญ่เล็บดีถุงเท้าขาเข้าไร
ครับตากระแต้มดีครับตัวแม่มันหงตึงขึ้นกันละ
อัตลักษณ์ชัดเจน
ครับเดี๋ยวก็
ลำตัวยาวนะพอเนาะ
ครับผม
ลำตัวยาว ขวนดีหางลาม
ครับหางเบิ้งหางเป็นพัวเลย
นะครับ หางเป็นพัวงามนะครับผมว่าเป็นหางมานะครับนี่หางเพิ่น
ครับ แมนหางลากสุนองเลย
นี่ครับผมนมสีเต่าสวยๆ
ครับ
ขวนฝั่งนี้ก็เกี่ยวงามเหมือนกัน
แมน
หาเงินหาทองมีครบ
ครับ
นะครับผมเอามาเบิ่งกายใจลูกกันลูกสาวไว้ อ่าเขาขวบปีพอดีนะครับนี่ อ้างบักไงมึงลูกเพิ่นแข้งขา ขวัญคูหนาซองทางอัตลักษณ์ชัดเจน
ครับ
หนาโหนกดีนะพ่อเนาะ
โอ้ยบ่ต้องพูดถึงเลย
เบิ่งแข้งขาบักไงคุณ
ครับ เบิ้งเบิ้งหนาลูกเลยแล้วก็
ผู้ใดที่ ขวัญก็ดีพร้อม
เบิ้งท้ายงามพร้อมนี่ตัวลูกมัน
ถ่ายใหญ่นะพอเนาะ
แมน
ถ่ายมุนงามสวยนะครับผมถ่ายใหญ่เลย
เออถ่ายงาม
แล้วก็ขวัญ
เบิ้งแผ่นหลังดี
เบิ้งขวัญเพิ่นเหมือนขวัญมีครบนะครับนี่
ครับ แมน
ขวัญเกี้ยวงามนะครับผมหามเงินหามทอง
ครับ
สวยๆสำหรับโคมนี่แล้วก็ในทองคือประกันไว้เลย
แมน
ของช้างอุดรเนาะ
ครับสร้างอุดร
ซื้อสองได้สาม
ครับ
แม่สูงร้อยสามสิบแปดลูกสาวไว้หนึ่งปีแล้วก็ในท้องประกันไว้
ครับ
ของช้างอุดรสิเปิดราคาเลยพอ
เปิดไว้ราคาสองแสน หกหมื่นบาทครับ
สองแสนหกหมื่นซื้อสองได้สาม
ครับ
นะครับประกันทองของช้างอุดร
ครับเอา <coughs> เอาเป็นของควรปีใหม่เลย
เป็นของขวัญปีใหม่เนาะ
ครับมื้อนี้เป็นมื้อปีใหม่ละ
นะครับผมสองแสน
<laughs>
หกหมื่น
ครับ
ต่อกันได้ซื้อสองได้สาม
ครับ
ได้ลูกสาวสวยๆนะครับเนี่ย
ให้ลูกสาวสวยๆเลยลูก
ใหญ่ๆนี่แล้วก็
ลูก
ในท้องของช้างอุดรไปรุ่นกัน
แม่นลูกบุ้ยบังเงาหางนู่นน่ะ
<laughs> หางใหญ่ดีเนาะเอ้ยท้ายใหญ่ดีพอ
งามแต่นายครับ ทับไทยดีไทยดี
นะครับผมเพราะว่าแม่เพิ่นก็ถือว่าอ่างใหญ่ดีลำตัวยาวนะครับผม
แม่นแม่ก็ยาวดี
เพราะว่าเพิ่นกับบ่สูงหลายถึงร้อยสี่สิบแต่ว่าการใจลูกเบิ่งเอาคอนี่นะตึ๊บ
แม่น
นี่ครับควายสายอ่างเพิ่น เอาสวยๆนะครับผม
ครับอันนี้แม่นี่นะอ่ามันนาพัฒนา ครับพ่อแม่นี่
ที่นี่รอรุ่นต่อไปยังสี่พัฒนาได้ไกลพอเนาะ
แม่นครับ แม่น
ว่าลูกเพิ่นกับพัฒนามาแล้ว
เบิ่งเบิ่งเนื้อหนังคิงเย็นนี่ดีถ้าคิงเย็นืสิกล้วยนี่บ่ต้องมันสิสมบูรณ์
อ ม ครับ
เออ
อ่ะสวยๆนะครับคมไม่ลูกคมนี่ซื้อสองได้สามพอสวยเปิดไว้
ครับ
สองแสนหกหมื่น
ครับสองแสนหกหมื่นบาทครับต้องเอาท่านครับเพราะว่าอ่า
ต่อกันได้ เออ
ลูกค้าหลายบัดที่นี่ <laughs> ผู้เดียวท่านละผู้นั้นละผู้ใดเห็นก่อนผู้นั้นได้รถ
เอานะครับผมส่งท้ายปีนะพอเนาะเพราะว่าคลิปนี้ก็สิ้นปีพอดี
ครับ แมน
นะครับมื่อนี้ก็สิ้นปีพอดีก็พ่อสวัยก็ นะครับเอามาฝากนะครับบอไม่หน่อยตัวสำหรับปีปีนี้
ครับ
<laughs> พี่น้อง เอฟ ซี ก็เอาไปพัฒนาต่อเรื่อย
แมน
นะครับผม
ปีนี้สิว่าเข้าไปยุด
เป็น
สามร้อยตัวหรือว่าสามร้อยสี่ร้อยตัวแล้วมั้ง
<laughs> เอานะครับผมนี่ก็คลิปส่งท้ายปีนะครับเปิดกันอยู่สามตัวนะพอเนาะ
ครับ
บ่ว่าจะเป็นแม่สาวสองแสนสามหมื่น แม่นพอ
ครับ
แล้วก็แม่ลูกซื้อสองได้สามคุ้มนี่นะครับนี่ สองแสนหกหมื่นต่อในทุกตัวผู้ใดสนใจโทรมาเบอร์ศูนย์หกหนึ่งนะครับศูนย์แปดศูนย์ห้าสี่สี่สาม
ครับ
นะครับของพ่อสวัยบ้านวังเมิน
ครับต้องหอยทัดแม่นี่ครับเพราะว่าแม่ลูกงาม
ครับผมส่งท้ายปีเก่า
ครับ
นะครับผมเดี๋ยวปีหน้าก็หามาฝากคือเก่านะพ่อเนาะ
แมน
นะครับปีใหม่ก็หามาฝากพี่น้องคือเก่า
ปีหน้าก็ เอามาฝากคือเก่า
<laughs> นะครับผม
ครับ
อ่ะสำหรับผู้ที่ว่าอยากได้ไปพัฒนาก็โคมนี่เลยสองแสนหกหมื่นเนี่ยซื้อสองได้สาม
ครับ ครับ ครับ
สวยๆนะครับผม
งามๆในตัวงามๆไปเลี้ยงเลยนี่
อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับผมขันมีความงามราคาดีกับสิภาพพี่น้องมาเบิ้งมารับชมกันเคยนะครับผม
ครับ
อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องณัชชาพาเที่ยวไว้ นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ